ลำโพง dynamic ตัวนี้ บี ที เอส หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า เราซื้อมาแบบตอนที่จะใช้งานแบบเร่งด่วน เข้าไปซื้อใน TikTok TikTok Shop เฮ้ย มันโอเคเลยนะ มีไมโครโฟนแบบไมโครโฟนไร้สายแถมมาให้หนึ่ง หนึ่งตัวด้วย แล้วก็แผง การควบคุมเสียงก็โอเคเลย มีหลาย ตัวให้หมุนมากเลย เพิ่มเสียงลดเสียง แถมยังเสียบไมค์สายได้หนึ่งตัวด้วยนะ แล้วก็มี memory card ให้เสียบด้วย แบตเตอรี่ตัวนี้ใช้ได้ ห้าหก ชั่วโมงก็ก็ใช้ได้นะ อันนี้คือเราใช้งานจริงนะ แถมมีสายสะพาย เห็นไหมเห็นสายสะพายปะ มีสายสะพายห้อยออกนอกสถานที่ได้ด้วย มันตรงกับความต้องการของเราเลย ดูด้านหลังสิ ดูด้านข้างสิ มัน modern มากๆเลยนะ แล้วก็น้ำหนัก น้ำหนักก็กำลังดีนะ ไม่หนักมาก ไม่ไม่เบามาก เบามากไปมันก็ไม่ดีใช่ไหมมันดูกองแก๊ง ใช่ป่ะ ดูสายสะพายอ่ะ ดูแข็งแรงมากเลยนะ เราก็ไปห้อยไว้แบบตามมุมต่างๆได้เลย อันเนี้ยเราซื้อมาเอาไว้บรรยายนอกสถานที่อ่ะ เฮ้ย เสียงดีเลย เสียงโอเคเลย เปิดเพลงร้องคาราโอเกะได้เลย แถมไมค์ที่ใช้ก็เสียงดีไม่ได้น่าเกลียดเลยนะ ราคาแบงค์เทา นิดๆ แบงค์เทาหนึ่งใบแล้วก็ พันต้นๆอ่ะ ว่างั้นเถอะ คุ้มค่ามากเลย